จ้า มาหวัดดีจ้า วันนี้ซื้อ ซื้อไมค์มา จะมาอัดให้เบิ่งว่ามันเสียงมันดังปานใดเนาะ ซื้อไมค์มา ไอ้มีคนคอมเมนต์ว่า แม่เบาจังว่าซั่นเออ ก็ลองซื้อไมค์มาเบิ่งมันสิเบาบ่เพิ่นว่าเว้าเนาะ สิได้ยินบ่ อันนี้อัน เป็นไดจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีทุกคนจ้า ถูกกันบ่ ออกเก้าแปดเนาะ คลิปที่ลงให้ที่ว่า มีหกแปดห้าแปดแล้วกลับ กลับหัวเอานะ คลิปสรุปนะ มีใครได้เบิ่งบ่ มันออก เก้าแปดเนาะ ถูก ถูกร้อยหนึ่งออกนะ ถูกร้อยหนึ่งแล้วก็ถูกตด จ้ะ ลอตเตอรี่ เก้าแปด ก็แม่นอยู่เด้ล่ะเนาะถ้าไป ไปดูฟังมันหวยเขาล็อกเอานะจ๊ะ เขาล็อกมาก็แม่นอยู่แต่ว่ามันต้องกลับหัวกลับหยังเอาเนาะมันก็ บางคนเพิ่นก็ ได้ยินก็จั่งใดก็ซื้อจั่งซั้นเนาะซื้อ ซื้อตามที่ได้ยินนะ แค่จะมา ยินดีกับคนที่ถูกเนาะ ลอตเตอรี่ก็เลยกี่ใบกี่ใบก็ว่ากันไป ฝากไว้ด้วยจ้ะกดไลค์กดแชร์ ช่อง La-Oong La-Oong ผิวคำช่องใหม่จ้ะ แล้วนี่มือ มืออื่นนี่ว่าว่างว่าจะไปวัด วัดที่มี ขอนตะเคียนน่ะที่ว่าไว้บ่มันบ่ได้ไปเนาะที่บอกว่าจะไป เพื่อน เดี๋ยวจะไปชวนเพิ่น ไปส่งจักจักเพิ่นว่างบ่ว่าง อื่นแต่วันพระเขาเขาบ่ส่งเด้อจ้าวันพระบ่ส่ง แต่ว่าส่งวันธรรมดา มื้อเดี๋ยวไปชวนเพิ่นก่อน <laughs> ถ้าเพิ่นไปเดี๋ยวจะไปถ่ายทำมาให้เบิ่งเนาะเออ ถ้าได้อันได้ที่แรกจะได้ซื้อลอตเตอรี่เออ ลอตเตอรี่กันเข้าหลายเด้ ที่เอามาขายนะ คนก็ถูกหลายอยู่สามตัวหน้า สามตัวหน้ามันออก สอง สี่เก้าเด้ สามตัวหลังก็ ห้า ห้าเก้าเจ็ดเด้ฮะ จังใดล่ะ ก็เด้อเบิ่งก่อนถูกก่อน เก้าถูกบ่ จดมาอยู่จดมาอยู่แต่ว่า จำบ่ได้ สามตัวหน้า สองเก้าสี่สองเก้าสี่สามตัวหน้าแล้วจ้ะ แล้วก็ สามสองแปดสามตัวหน้า สามตัวหลังก็เจ็ดแปดศูนย์แล้วก็ ห้าเก้าเจ็ด ที่อองบอกว่าเก้าเจ็ดนะ ถ้าใครไปซื้อได้ที่ว่า ย่าข้างบ้านเพิ่นตายนะเพิ่นตายเพิ่น อายุเก้าสิบเจ็ด แล้วอองซื้อขึ้นขึ้นลงลงเนาะเก้าเจ็ดเก้าแปดก็เลยถูก เลยถูก หมดเนี่ย อย่ามาถามข่าวถามข่าวมายินดีด้วยแหละที่คนถูกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามไม่ได้จ้าเดี๋ยว จะไปหามาให้ ให้ทุกคนได้ถูกแล้วจ้ะ ไปซื้อลอตเตอรี่กัน อ่าบ่แน่อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนาะ เออ อยู่ดีๆจะแบบรวยกระทันหันใครสิไปรู้แม่นบ่ล่ะ อืม คนเว้าอยู่นี่ยังบ่รู้เลยว่า ถูกหรือบ่ถูกแม่นบ่ คนชอบเนาะชอบก็ ซื้อ ก็ได้เยอะ แฟนก็ถูก ตรงมั่งถูกสองตัวมั่งยังซื้อ เก้าแปด ซื้อแปดเก้าอะเยอะแต่ซื้อ ซื้อแปดเก้าเยอะซื้อเก้าแปดน้อยให้ถูก เก้าแปด จ้ะ อันนี้มาลองไหมว่ามันชัด เสียงดังขึ้นหรือเปล่าลูกเพิ่นคอมเมนต์มาว่าบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงเว้าหยังฮู้เว้าเห็นแต่ปากแต่ปากเลยจ้ะแล้วเนี่ยก็จะ มาทำให้เบิ่งเนาะว่า ได้ยินเสียงดีปานใด <laughs> จะนอนแล้วล่ะแต่ว่า เป็นห่วงว่าเสียงมันบ่ดีเนาะว่าเออเพิ่นบอกมาก็ดีแล้วล่ะจะได้ ปรับปรุงเนาะปรับปรุงให้ เสียงมันดังขึ้นจ้ะ เดี๋ยวจะโอ้ยลืมเล่าให้ฟัง ต้นวินสันที่ว่าไปเอาน่ะวันนั้นว่าจะไปเอามือมือหวยออกอีกบ่ได้ไปน้องเขาก็รออยู่น้องเย็นนะ เขาได้เก้าแปดได้จ้ะได้เก้าแปดตรงๆเลยเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกแรงๆรอป้าอยู่ป้าไม่ไปบอกว่ารอป้าLa-Oongอยู่ไม่ไป เอ้า อยู่ยุ่งหลายเนาะเจ็บดอกมะลิอิหยังอิหยังก็ บ่ได้ไปเลยบ่มีช่องว่างช่องหยังเลยบ่ได้ไปจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวมือถ้ามืออื่นได้มีเวลาไปเดี๋ยวจะ ไลฟ์สดให้ดูไป ถ้าได้ไปนะบอกบอกไว้ก่อน ขอนตะเคียนน่ะ ที่เพิ่นว่าแม่นๆนะ จ้ะ ได้มาซื้อ ลอตเตอรี่เนาะสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดจ้ะ เป็นช่องทางได้จ้าเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้ะ